กางเกงเป้ายาวเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่หลายคนเคยเจอนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้อันจะพามาดูถึงแนวทางในการแก้ไขนะคะ ว่าเราจะแก้ไขแบบไหนเพื่อให้ แก้ปัญหาเป้ายาวได้นะคะ แต่ก่อนที่จะมาดูวิธีการแก้ไขเนี่ย เดี๋ยวมาดูสาเหตุก่อนนะคะ ว่าตรงไหนที่เขาเรียกว่าเป้ายาวว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะคะ ตำแหน่งของเป้ายาวนะคะ ก็คือเขาจะนับช่วงตั้งแต่เอวนะคะ ลงมาจนถึงเป้าตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าตอนที่ผู้ใส่นะคะ สวมใส่นะคะ ช่วงตรงนี้มันมีความย่น มันมีความเหลือนะคะ หรือว่ามันรู้สึกว่ายาวเกินไปกว่าช่วงเป้าของผู้ใส่นะคะ อันนี้แหละเขาเรียกว่าเป้ายาวนะคะ มันก็เกิดจาก2สาเหตุ 1ก็คืออาจจะด้วยตัวแพทเทิร์นเองที่เขาทำมาเนี่ยมันยาวจริงๆนะคะ หรือว่าอาจจะอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเป็นตัวของผู้ใส่เอง ถ้าเกิดเป็น ผู้ใส่ที่เป็นคนช่วงตัวสั้นหรือว่าตัวเล็กนะคะ เวลาที่ใส่กางเกงพวกเอวสูงแบบนี้ค่ะ มันก็จะรู้สึกว่าช่วงตัวนี้ยาวเกินไปนะคะ รู้สึกว่าใส่แล้วตำแหน่งเป้าไม่ได้พอดีกันกับตัวผู้ใส่นะคะ อาจจะอยากจะเก็บขึ้นเนาะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขกันนะคะ ว่าเราจะแก้ไขแบบไหน ในการแก้ไขเนี่ยสำหรับเป้ายาวนะคะ มันจะแก้ไขได้อยู่2แบบค่ะ แบบแรกก็คือตัดต่อขอบเอวขยับลงมานะคะ แต่ว่าในการขยับขอบเอวลงมาเนี่ยค่ะ เราก็ต้องดูแวดล้อมโดยรอบก่อน อย่างเช่น มีกระเป๋าไหม ถ้ามีกระเป๋าปุ๊บเนี่ยค่ะ ไม่สามารถที่จะขยับขอบเอวลงมาได้ เพราะว่าติดกระเป๋าใช่ไหมคะ หรือว่าอาจจะมีซิปหน้า ถ้าเกิดเวลาทำเนี่ยค่ะ มันก็ต้องขยับซิปออกนะคะ แล้วก็ขยับตัดต่อขอบเอวลงมา ซึ่งมันจะมีความแบบยุ่งยากมากกว่าเนาะ ทีนี้ค่ะ มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านั้น ก็คือเราค่ะจะเก็บจากข้างล่างขึ้นไป ถ้าเกิดว่าข้างบนนะคะ ตัดต่อลงมาแล้วรู้สึกว่ามันยาก มันมีหลายขั้นตอน เราก็จะแก้จากข้างล่างนะคะ โดยตัดต่อขึ้นไปแทนค่ะ ในคลิปนี้เนี่ยอันก็จะแนะนำวิธีการตัดต่อจากตรงนี้นะคะ ขึ้นไปแทนเนาะ เดี๋ยวก่อนที่จะแก้นะคะ ให้วัดจากตัวผู้ใส่ก่อนค่ะ ลองสวมกางเกงตัวนั้นดูนะคะ แล้วก็เอามือนะคะ จับตรงใต้เป้าตัวนี้ค่ะ จับขึ้นไปเลยว่าเราจะเก็บขึ้นประมาณแค่ไหน ก็วัดขึ้นไปเลยนะคะ แบบนี้ จับเลยค่ะ แล้วก็ดูว่าจะเก็บขึ้นแค่ไหน แล้วก็ขีดไปนะคะ แบบนี้นะ ทีนี้ค่ะพอหลังจากที่ขีดไว้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ลองมาวัดดูนะคะ จากตรงนี้ค่ะ ขึ้นมานะคะว่าเท่าไหร่ สมมติว่าวัดดูแล้วนะคะ วัดดูแล้วจากตรงเป้าตรงนี้ค่ะ ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ3เซน สมมตินะคะ ตรงนี้นะอยู่ที่3เซน อันเขียนไว้ก่อน โอเคนะ อยู่ที่3เซน คือเราค่ะจะเก็บจากเป้าเดิมค่ะ ขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่3เซนนะคะสำหรับโจทย์ของการแก้ไขวันนี้ โอเค ทีนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้กลับตะเข็บนะคะ ของกางเกงตัวนี้นะ ของตัวนี้ค่ะ ออกมานะคะ กลับเป็นฝั่งที่เป็นตะเข็บเนาะ โอเค มาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือให้กลับตะเข็บออกมาค่ะ กลับตะเข็บกางเกงออกมาก่อน แบบนี้นะคะ แล้วก็แบส่วนที่เป็นเป้ากางเกงนะคะ แบส่วนที่เป็นเป้ากางเกงออกมาแบบนี้ แบออกมาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือตรงกลางเป้านะคะ แบบนี้ ทีนี้ค่ะ ต่อจากนั้นจำได้ไหมคะ เมื่อกี้นี้ที่เราได้วัดเอาไว้ก็คืออยู่ที่3เซนใช่ไหมคะ3เซน3เซนนะคะ ไม่ใช่3นิ้วที่วัดไว้ ทีนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็วัดค่ะ จากตำแหน่งตรงกลางเป้าตัวนี้ค่ะ ขึ้นมาอยู่ที่3เซน 3เซนนะคะ ที่เราได้ขีดเอาไว้ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ วัดจากตรงกลางเป้าตรงนี้ลงมานะคะ ลงมาที่ขานะคะ อยู่ที่20เซน ตรงนี้นะคะ20เซน วัดมาเลยค่ะ20เซนอยู่ประมาณแค่ไหน แล้วก็ขีดไว้เลย นะคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ ขีดไว้เลย20เซน แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ให้ใช้ไม้บรรทัดตรงนะคะ ขีดโยงเส้นค่ะ จากตรงนี้นะคะ โยงมาแบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ โยงจากตรงกลางนะคะ ด้านบนที่เป็น3เซนที่เราวัดขึ้นไป แล้วก็โยงมาหา เส้นที่เป็น20เซนตรงนี้นะคะ เท่ากัน ตรงนี้20เซนค่ะ วัดจากตรงนี้มา20เซน20เซนโยงมาเลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็พอหลังจากที่ขีดเส้นเสร็จค่ะ ก็ไปเดินเส้นเย็บนะคะ เดินเส้นเย็บ แล้วก็ต่อจากนั้นเราจะตัดส่วนตรงนี้ออกนะคะ ทีนี้ ข้อจำกัดของการแก้ไขแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่า ผ้าตรงส่วนนี้ค่ะ มันจะถูกตัดทิ้งไปเห็นไหมคะ ผ้าตรงนี้มันจะถูกตัดทิ้งไป ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราค่ะแก้ไขวิธีการนี้นะคะ ช่วงขากางเกงตัวนี้ค่ะ ช่วงขากางเกงที่เราจะแก้เนี่ยจะต้องหลวมเท่านั้นนะคะ จะต้องหลวม ถ้ามากกว่า2นิ้วได้ก็ดีค่ะ เนี่ยช่วงขาตรงนี้ต้องหลวมนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ขากางเกงตัวนี้เขาใส่เลยนะคะ พอดีเป๊ะนะคะ แล้วเราค่ะไปตัดเฉือนทิ้งแบบนี้ด้วย เห็นไหมคะว่าเนื้อผ้ามันหายไป มันก็จะกลายเป็นว่าช่วงขากางเกงตัวนี้ค่ะ ก็จะคับขึ้นไปอีก ฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราจะแก้ไขในวิธีการนี้ค่ะ ก็คือขากางเกงตัวนั้นค่ะ จะต้องหลวมเท่านั้น อันนี้อันขอย้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราค่ะตัดคว้านไปแล้ว มันจะเกิดปัญหาทีหลังเนาะแล้วมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ละฉะนั้นนะคะก่อนที่จะแก้ก็คือข้อจำกัดนะคะกางเกงต้องหลวม ถ้าเกิดจะแก้ให้ลูกค้าก็คือต้องแจ้งลูกค้าตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าขากางเกงของลูกค้าเนี่ยค่ะมันแน่นมันพอดีเนี่ยไม่สามารถแก้ไขวิธีการนี้ได้นะคะโอเควิธีการก็มีเพียงเท่านี้นะคะพอหลังจากที่ ขีดเส้นเสร็จก็เดินเส้นเย็บค่ะแล้วพอหลังจากแก้เสร็จนะคะตรงช่วงตรงนี้ก็จะสั้นขึ้นนะคะช่วงเป้าตรงนี้ก็จะสั้นขึ้นเนาะ โอเคขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะลองดูนะคะ